สวัสดีค่ะจาก Pharma Talk นะคะ เชื่อเลยว่าใครหลาย ๆ คนโดยเฉพาะผู้หญิงที่อยู่ในวัยใกล้ๆเลขสี่อะค่ะ มักจะพบเจอกับปัญหาการนอนไม่หลับ ซึ่งเราอะค่ะ ก็สรรหามาทุกวิธีไม่ว่าจะเป็นการไม่นอนกลางวัน ไม่กินกาแฟ การจัดแต่งห้องใหม่ให้มันน่านอนใช้อโรมาเทอราปีคือปรับพฤติกรรมทุกอย่างรวมถึงกระทั่งเราอะค่ะ ไปรับประทานตัวเมลาโทนินหรือสารสกัดต่างๆ ที่มันช่วยให้เราหลับสบายแบบนี้ค่ะ แต่มันก็ยังคงไม่สามารถทำให้เราหลับได้สักที ถามว่าตรงนี้ค่ะ มันเกิดจากอะไร ถ้าเราวิเคราะห์กันจริงๆอะนะคะ ความจริงมันอยู่ที่ตรงว่า ผู้หญิงของเราเวลาใกล้ๆเลขสี่อะค่ะ มันจะมีสิ่งหนึ่งก็คือฮอร์โมนนะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงแปรปรวน เพราะว่ามันกำลังจะหมดนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวเมลาโทนินของเราอะค่ะ มันทำงานได้ไม่เหมือนเดิม สร้างได้ไม่เหมือนเดิม และเราก็ไปรับประทานเมลาโทนินเข้าไป อันเนี้ยมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แต่จริงๆแล้วเราควรจะทำอะไรก็ได้ให้ฮอร์โมนของเราอะค่ะ มันเข้าสู่สมดุล แล้วมันกลับไปทำให้ร่างกายอะค่ะ สามารถสร้างเมลาโทนินกลับมาได้เหมือนเดิม แบบเนี้ยจะเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริง ๆ แบบเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทานอะไรสักอย่างเพื่อที่จะทำให้เรานอนหลับอะค่ะ ให้เรารับประทานสารสกัดที่มันสามารถช่วยปรับฮอร์โมน ปรับสมดุลของเราตรงเนี้ยค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ มันก็สามารถทำให้เราอะค่ะ หลับสบายอย่างที่เราเคยหลับสบายมาก่อนแน่นอนค่ะ